สีที่ใส่ได้ 85 กิโลนะคะ 85 กิโลใส่แบบสบายๆเลยนะ สีนี้นะคะ สีออกแบบตารางสกอตสกอตนะคะ ตารางสกอตสกอตแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อไล่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวอ้อไล่ให้ดู ว่าน้ำหนัก 85 ใส่ได้ <coughs> สีนี้ก็สวยค่ะพี่ออกน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินสกอตเนาะอ้อเรียกว่าน้ำเงินสกอต แล้วก็เฉดนี้ก็สวยค่ะ อ้อขอเชียร์ สีนี้หวานมากนะคะ สีม่วงอ่อนๆ ม่วงอ่อนๆ ออกชมพูชมพูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้เป็นสีเรียบๆนะคะ เป็นแบบลายดอกไม้ไฟ พื้นมันจะเป็นสีดำนะคะพี่จ๋า พื้นเป็นสีดำเป็นลายดอกไม้ไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เอาขอบอกดูดีมาก ดูดีมาก มันเป็นแบบ พื้นมันเป็นสีแดงเลือดหมูอะ่ะ แล้วมันเป็นลายขนนก เป็นลายทางลงมานะคะ ตัวนี้ก็สวยนะสำหรับน้ำหนัก 85 ใส่สบายมากนะคะ แล้วก็ลายทางตัวนี้ก็สวย ลายทางตัวนี้นะคะ ลายทางตัวนี้รับรองเลยนะคะ ใส่สบายมาก แล้วก็มีอีก 4 ตัวสำหรับน้ำหนัก 85 ที่เอาแบบใส่สบายๆ เพราะมันรอบอก 52 เนาะ ก็คือสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มตัวนี้ก็ใส่ได้นะคะ น้ำตาลเข้มใส่ได้ แล้วก็สีม่วงเข้มตัวนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่นะคะ ม่วงเข้มตัวนี้นะคะ ม่วงเข้มตัวนี้ ม่วงเข้มตัวนี้มันเป็นลาย อ้อเรียกไม่ถูกอะพี่ มันเป็นลายที่แบบ มันไม่ใช่ขนนกนะ มันเป็นแบบ เป็นม่วงเข้มแล้วกันเนาะ เป็นม่วงเข้มนะคะ แล้วก็ เขียวขี้ม้านะคะ เป็นเขียวขี้ม้าแบบนี้ เขียวขี้ม้าตัวนี้นะคะทำไมอ้อถึงเลือกมาก้อนหนึ่งที่ว่าใส่ได้สบาย เพราะว่าของอ้อมันจะมีทั้งงานรอบอก 48 50 52 ใส่แบบสบายๆเลยนะคะ 85 ใส่ได้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นออกน้ำตาล น้ำตาลแบบน้ำตาลแดงๆอ่ะ น้ำตาลออกสว่างหน่อยนะคะ น้ำตาลสว่างหน่อยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือสำหรับคนที่หนัก 85 กิโลอ่ะใส่ได้